มัน โอ้ย เห็ดอัน
มาแก้บ่ได้เห็นงามก็ข่อยอยู่เด้นะปี
มาเบิ่งว่าเห็ด
โอ้โห จุ่มให้นางว่าดอกนี่แหม
พามาเบิ่งขุดมัน ขุดมัน ขุดมันนกมันเทียนพี่น้อง มึง มันเคี้ยของเขานี่ เคี้ยน้อยอยู่เด้นี่เนาะ
ถือว่าใหญ่สุดแล้วครับ
อยู่นี่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าขุดซุปี ขุดมันนั่น ถ้าเบิ่งหัวมันพี่น้อง
ดินทรายกลนง่ายๆ
เออ ดินทราย
นี่เรากลนเอาเป็นหยัง
แซ่บเด้อ เฮ็ดของหวานยังแซ่บเด้อ มันนั่นนี่ เพราะว่าเขาเป็นเหนียวหนึบๆ หัวเขาจะเป็นเล็กๆ พอดีเลย เฮาต้องนี่ก่อน เฮาจะค่อยๆ เอาขึ้น ถ้ามาหาเห็ดบ่ได้เห็ดกะโกนมันพี่น้อง นี่แหละ
หาเห็ดได้หักเอาเด้ มันบ่ถึงมันเด้
เห็นหัวแล้วบ่
แม่น
บ่เห็นจังได๋ หัวมันยังลง
ก็หัวมันยังลงเลยเด้อล่ะ นั่น นั่น เห็นบ่
เห็นบ่นั่น
หักซ้ำ
สิได้โกนเอาอีกนี่
โอ้ หัวใหญ่อยู่ตัวนี้จ่อยอะ โอ้ ใหญ่เด้อเนี่ย อันนี้ถือว่าหัวใหญ่เด้อเนี่ย
หัวซ้ำประมาณนั้นน้อยๆ กว่าอีก
โอ้ย เฮาต้องใจเย็นๆ นะ ขุดอย่าให้มันหัก มันจะงาม เห็นบ่เขาอัน เออ
เนี่ยเดี๋ยวนี้นี่
ฟันลงโลด กลนข้าวเดียวก็
กลนข้าวเดียว ของกลนมันนี่ เห็นบ่ บัดเนี่ยเคี้ยมันละ
นี่บ่
นี่ นี่แหละ เออ
นั่นล่ะ
นี่ใบมัน
ม่วงนี่
นี่แหละ ใบมันนี่ มันเทียน มันนก นี่แหละพี่น้อง ได้บ่ล่ะจ่อย เออ ทับอีกนะ
มันคาฮากไม้
มันไปตำฮากไม้
โอ้ บ่ได้ซ้ำมุน ได้เยอะ ได้ขอหลอหนึ่ง
ไม่
เห็ดก็ได้ มันก็ได้ เดี๋ยวจังไดเนาะ เออ ละหาของป่าเอาสู่อย่างพี่น้อง อย่างหาของป่า แต่ผู้ข้าบ่ได้เอาแนวมากลนดอก หาแต่เห็ด เอามา มักหาเห็ดเนาะ เอาบ่ทันดีบ่พวกนี้นี่ สภาพอย่างนี้จะไหวไหม จะไหวไหม <laughs> จะไหวไหม ไม่ไหว <laughs> โอ้ย ดอกใหญ่คัก พี่น้องพามาดูอะไรนี่ โอ้ย เห็ดอีหยังล่ะนี่ พี่น้อง จะเก็บแล้วนะ เดี๋ยวดู โอ้ มันก็เฒ่า หน้างัวพี่น้อง โอ้ย แต่ดอกเฒ่าๆ โอ้ บ่เอา เอาบ่ได้ โอ้ ดอกนี้เอาได้อยู่ เอา โอ้ย นี่เจ้าเห็ดหน้างัวพี่น้อง บ่เอาดอก เอาเฒ่าละ เอาดอกนี้ละไปให้เขาเจ้า ว้า สี่ดอกนำกัน พี่น้องละ ว้ แนวโน้มที่ดีนะเนี่ย จะเป็นไข่อะไรนั้นไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องมาดูกัน พิสูจน์กัน ไอ้ยา สีเหลือง โอเคเลย <laughs> ว้าว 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 หาหมู่ก่อน หาหมู่ก่อน อีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว มีไข่เดียว ได้สี่ไข่แล้วมันนี่ แนวโน้มที่ดี <laughs> ได้สี่ไข่แล้วนะ หาแล้วเอาได้บ่ โอ้ย เอาได้อยู่ <coughs> เฮ้ย พ้อแต่ดอกเทาๆ ละ <coughs> มาเป็นอย่างนี้แหละ เห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ นี่ ดอกเล็กๆ เขาก็มีเห็นไหม เนี่ย ดอกเล็กๆ แต่ว่าบ่เอาจ้ะ เอาแค่นี้ นี่ สองสามดอก คุ้มไว้ คุ้มไว้ คุ้มไว้ก่อน ได้สามดอก เดี๋ยวดิ อ่ะ เอานี่ออกนั่น
บักจะลองงอง
อ่ะ เออ เห็ดเผิ้งดำนั่น เอา โอ้ หัวใหญ่ โอ้โห หัวใหญ่มัน ปูบ่ได้อัน เห็ดอันนี้หลายเถอะ ไอ้ดอกใหญ่เถอะนี่ โอ้ย เห็ดอัน
มาแก้บ่ได้เห็นงามก็ข่อยอยู่เด้นะเปีย
มาเบิ่งว่าเห็ด
โอ้โห จุ่มให้นางว่าดอกนี่แหม่ <laughs> ต้นซ้อน
นี่ สรุปแล้วนี่ คุณ ได้กันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้พออ่อมพอแจ่วนี่ล่ะ ดีบ่เพิ่นได้มันจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้า ผลงานที่ได้ กลับบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่